ข้อดีของเขาก็คือว่าเขาจะเป็นตัวที่กระตุ้นระบบประสาททำให้เราทำงานได้อย่างตื่นตัวนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมีข้อควรระวังเพราะว่าการรับประทานกาแฟเยอะๆนะคะ ก็จะ หนึ่งมันก็จะมีเรื่องของการติดกาแฟได้นะอันดับที่2คือก็ต้องระวังว่าถ้าทานเยอะเกินไปนะคะ มันก็จะมีผลในแง่ของเพิ่มความดันโลหิตเล็กน้อย เพิ่มอัตราการเต้นของใจเล็กน้อย ก็ต้องระวังในผู้ป่วยที่อาจจะมีโรคประจำตัวที่ควบคุมไม่ได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดที่เจอได้บ่อยสุดคือกาแฟที่เรานิยมรับประทานกันน่ะเรามักจะไม่ทานกาแฟดำหรือกาแฟเพียวๆ แต่ว่าเรามักจะไปชงเป็นเครื่องดื่ม ที่มันมีความหวานความมัน แก้วใหญ่ๆแก้วนึงเนี่ยบางแก้วแคลอรี่สูงถึง 400-500 กิโลแคลอรี่ ซึ่งเท่ากับ ข้าวเกือบ2จาน ถ้าเราทานในปริมาณที่ไม่ได้มากจนเกินไปเนี่ยผลเสียทั้งในระยะสั้นและระยะยาวมันก็ไม่ได้มีปรากฏชัดเจนนะคะ มันอาจจะมีผลดีต่อสุขภาพ เพราะว่ามันมี สารต้านอนุมูลอิสระบางตัวที่มาจากตัวกาแฟ ก็คือโดยทั่วไปก็จะบอกว่ารับประทานวันหนึ่งสัก2แก้วถึง3แก้วไม่เกินนี้ ถ้าเกิดว่ารับประทานมากกว่านี้ก็ต้องระมัดระวังว่าโดสมันอาจจะได้รับคาเฟอีนที่มากจนเกินไปค่ะ 2-3 แก้วจะเป็นตัวเลขคร่าวๆ เพราะว่า อย่างที่บอกไปว่ากาแฟแต่ละชนิดมันก็จะมีปริมาณคาเฟอีนที่แตกต่างกันค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยการรับประทานกาแฟถ้าจะให้มันไม่เกิดผลเสียต่อสุขภาพเนี่ยเราก็ต้องยึดหลักทางสายกลางก็คือว่าทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ โดยเฉลี่ยก็คือรับประทานวันหนึ่งไม่เกินสัก2แก้วต่อวันนะคะ แล้วก็สังเกตอาการว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีโรคประจำตัวทานแล้วเกิดอาการผิดปกติ เช่นมีโรคหัวใจหรืออะไรอยู่ก็อาจจะปรึกษาคุณหมอประจำตัวว่าต้องงดเว้นหรือเปล่า แต่สำหรับคนทั่วๆไปนะคะ แล้วก็คนที่ อาจจะมีโรคประจำตัวที่ควบคุมได้ค่อนข้างดี อันนี้การรับประทานกาแฟในปริมาณที่พอเหมาะ ก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรต่อสุขภาพนะคะ ในทางกลับกันนะคะ ก็ต้องระมัดระวังว่าปัจจุบันกาแฟที่เรารับประทานเนี่ยมันจะไม่ใช่กาแฟที่เป็นกาแฟดำ หรือกาแฟเพียวๆเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเรามักจะนิยมเอากาแฟไปปรุงแต่งให้มันมีความหอมหวานมันอร่อยมากๆ เช่นเติมทั้งนมข้นหวานครีมเทียมหรือวิปครีมทำให้แคลอรี่ตรงนี้มันจะได้รับเข้าไปเยอะมากๆ ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดโรคอ้วนได้ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังชนิดของเครื่องดื่มกาแฟนะคะ ให้มันไม่มีส่วนแต่งเติม ซึ่งจะทำให้เราเกิดโรคอ้วนได้ รวมถึงเราจะต้องควบคุมปริมาณให้พอเหมาะนะคะ ว่ารับประทานในปริมาณที่พอดีนะคะ ก็จะไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ